ค่ะเพื่อนๆประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะเคยได้ยินกันไหมอิ๊วโซดา อันนี้คือเป็นโซดาเนาะ soda water เนาะ โอเค and จะมีซีอิ๊วแต่ที่เมืองไทยจะใช้ซีอิ๊ว สูตรหนึ่งเนาะแต่อันนี้เราจะใช้ซีอิ๊ว ไม่รู้สูตรอะไรแต่เป็นซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำอะไรประมาณนี้ใส่เข้าไปค่ะในแก้วประมาณนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ โซดาไปบิสมิลลาห์ ไม่เคยกินหรอกเห็นเขาทำกัน อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ โดนน้ำซีอิ๊วเมื่อกี้บิสมิลลาห์ ใส่ลงไปเนาะ ว้าวอุ้ยเหมือนโค้กเลย เหมือนพวกเป๊ปซี่เหมือนโค้กอะไรเงี้ยจากนั้นเราใส่น้ำแข็งเอ้ย บิสมิลลาห์ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ รสชาติเป็นไงไม่รู้อะ แต่ดูดีอะดู โอเคอะ แล้วทีนี้เราก็จะคน ไว้ดูดีอะ ไว้ดูบิสมิลลาห์ กินได้จริงอะ กินได้จริงอะ ซีอิ๊วนะนี่ ซีอิ๊วหวาน เออแปลกดีอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยเลย